สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็น EP ที่ 3 นะครับ ตอนที่ 3 ของเกม Resident Evil 7 Biohazard ครับ เรามาติดตามเรื่องราวของอีธานลุงหนูกันต่อเลยครับ ลุย
Where am I?
เราตื่นมาก็ เจอกับ
What the hell?
Rise and shine, sleepyhead. It's time for supper.
ครอบครัว อะไรเนี่ย
Who are all you people? Where's Mia?
เมียอยู่ที่ไหน
Eat it. It's good.
ให้เรากินให้เราทานนี่
Yeah.
ฮ่าฮ่าฮ่า เหมือนเรื่อง Texas Chainsaw Massacre เลยครับเนี่ย
Hit boy's got to eat.
อะไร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 
He got to have his supper. Come here, boy.
Shit, oh shit, oh shit, he's not eating it, Jack! He's not eating it!
Shut the hell up, Marguerite!
I made that for him!
อะไรเนี่ย
You're a son of a bitch!
พูดไม่เพราะด้วย
Son of a bitch, he's not eating it! He's not eating it!
This was supposed to be a very special feast.
บอกว่านี่เป็นอาหารมื้อพิเศษนะ
Come here, boy.
ไม่กิน เฮ้ออะไรเนี่ย
God damn it! I bet it's that cop again.
โอ้ย มีระฆังช่วยครับ มีโทรศัพท์มา
Pigs. I'm coming.
โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปกันหมดแล้ว ไปกันหมดแล้ว ยังไงเนี่ย ต้องหนี ต้องรีบหนี รีบหนี ไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด หาทางออก ไปทางไหนอะ ไปทางไหนอะ ช้าไม่ได้ ลีลาไม่ได้ ของไม่ต้องหานะครับ พี่น้อง ไม่ต้องหาของนะ อีธานลุงหนู รีบ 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 โอ้ย เห็นเราไหม
Thought you'd just slip out before dinner was done?
อะไรเนี่ย ใช่ไหม นี่คืออะไร โอ้โห เอ้ย หลบทัน โอ้โดนไปนิดนึง กุญแจ วิ่งตามเราทันไหมวิ่งตามเราทันไหม ทันไหม
Every day it's the same thing.
อยู่ไหนอยู่ไหนรีบมาไขตรงนี้ก่อน รีบมาไขตรงนี้ก่อน โอ้ย เร็วเร็ว เร็วเร็ว โอ้ย ลงมาข้างล่างละ ปลอดภัยในระดับหนึ่ง จริงๆแต่กว่าลุงหนูจะผ่านตรงนี้นะครับ นานพอสมควรครับกว่าจะผ่าน หนีลงมาข้างล่างนี้ได้เนี่ย มีของอะไรให้เราเก็บไหมอ่ะ โอ้ยอีธานลุงหนูนี่สะบักสะบอมนะ สะบักสะบอมจริงๆเลยครับ มีของอะไรไหม นาฬิกาเราเท่เนาะ ค่อยๆดูครับว่ามีอะไร ใครเดินอยู่ข้างบนเสียงใครเดินอยู่ข้างบนข้างบน มีอะไรเนี่ย มีเหรียญแอนทีคเหรียญเก่าแก่นะครับ ลุงหนูสปอยนิดนึงครับ หลังจากที่เล่น EP นี้ลุงหนูไปซื้อเหรียญมาเพิ่มนะครับ แล้วเดี๋ยว EP ต่อๆไปจะดูซิว่าใช่ไหมเหรียญที่ลุงหนูไปซื้อเพิ่มมา เป็น add-on นะครับ ทำให้เรามีพลังเพิ่มอึดเพิ่ม โหลดกระสุนได้เร็วกว่าเดิม จะจริงหรือไม่ไว้ติดตามกันตอนต่อไปครับ เราโผล่ขึ้นมาตรงนี้ save ไว้ก่อน โอเค save แล้ว สังเกตไหมครับว่าตอนนี้ลุงหนูมี รอยซอสมะเขือเทศอยู่หน่อยหนึ่ง พอลุงหนูพลาดขึ้นไป โดน คุณพ่อ ตีมานะครับ ก็เป็นว่า มีซอสมะเขือเทศติดอยู่หน้าจอหน่อยนะครับ อันนี้หีบเก็บของโอเค อันนี้ละที่ EP ต่อๆไปลุงหนูจะมีเหรียญที่ลุงหนูไปซื้อเพิ่มมาครับ ตอนนี้ผสม ยาผสมของเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้แผนที่บ้านแล้ว มีของอะไรให้เราเก็บไหมตอนนี้ กลับมาลีลาช้าอืดหาของได้นะครับ เหมือนมีเพลงอะไรอยู่ ใกล้ๆเรานะครับ โอเคปลดล็อกละ โทรศัพท์มา โทรศัพท์มา ดูแผนที่นิดนึง ไหนๆเราได้แผนที่มาแล้ว โทรศัพท์ตรงไหน โทรศัพท์ที่ไหน ขอดูแผนที่อีกที เราต้องไปทางไหน <coughs> โทษครับ โทรศัพท์เงียบไปแล้ว คงต้องเอาอะไรมาตัดตรงนี้นะครับ ดูแผนที่อีกทีหนึ่ง ไปทางไหนนอ กลับมาตรงนี้ โทรศัพท์ดังอีกแล้ว
You did good, Ethan.
Zoe, right?
ทำได้ดี
What the fuck are these people?
Shut up and listen if you want to stay alive.
โซโทร มา
You gotta get out of that house. There might be a way out through the main hall.
All right.
Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important.
ให้ไปทางห้องโถงใหญ่ แล้วก็นาฬิกาของเราเนี่ยเป็น มีรหัสมีโค้ดอะไรสักอย่างครับ
Hell of a girl.
โซบอกว่าอย่าทำหายนะ ต้องไปที่เมนฮอลล์ห้องโถงใหญ่ ในนี้มีอะไรครับเนี่ย กระป๋องกระแป๋งเนี่ย มีอะไร ได้ที่ ปลดล็อกล็อกพิกนะครับ โอเค ถ้าเป็น Resident Evil 1 นี่ แบรี่ให้เราติดตัวมาเลยนะครับ ไม่ต้องมาหาอย่างนี้ ครับ ลุงหนูเพิ่งไลฟ์บน YouTube ไปเมื่อวานนะครับ สนุกสนาน Resident Evil 1 Remake อันนี้ขายของโปรโมทช่อง ลุงหนูเองนะครับ กลับมาอีธานลุงหนูต่อ เมนฮอลล์ ห้องโถงใหญ่น่าจะต้องมาทางนี้มั้งครับ แอบมาทางนี้ อยู่ข้างบนคงไม่ปลอดภัยแน่ ไม่งั้นจะมีซอสมะเขือเทศติดอยู่หน้าจออย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ตอนนี้ลุงหนูยังไม่ ฟื้นกำลังรอให้ ซอสมะเขือเทศเยอะกว่านี้นะครับ ของคงไม่มีอะไรแล้วมั้งใช่ไหมทางนี้ที่ เรา ไขกุญแจแล้วหนีลงมา จากตอนเริ่ม EP นี้ ลุงหนูก็ต้องคอยหมั่น เปิดดูแผนที่นะครับใครปิดประตู ใครปิดประตู บ้านหลังนี้ซกมกมากเลยนะครับ บ้านคุณพ่อเนี่ย คุณพ่อเบเกอร์ใช่ไหมครับ ไปทางไหนเนี่ยเมนฮอลลุงหนูอยู่ บางทีลุงหนูก็หลงทิศหลงทางนะครับอีธานลุงหนูเนี่ย ฮะใครข้ออะไร ใครข้อ อะไร
Hey, over here.
ใครข้ออะไร
Hey, you.
ฮะ อ้าว
Hey, you gotta help me.
ตำรวจ <coughs> ช่วยด้วยช่วย
Hold on, back up.
ด้วย
Now, sir, do you live here? I mean, is this your property?
ถามแล้วว่า เราอยู่ที่นี่ไหม
What?
นี่บ้านเราหรือเปล่า
Me? No. No.
ไม่ใช่
All right. Now, we got several calls about some missing persons lately.
You don't understand.
บอกว่า มีคนหายไปเยอะเลยนะตอน
I gotta get out of here.
นี้
Calm down.
You're not listening to me.
บอกให้เราใจเย็นๆ
There are crazy people in this house trying to fucking kill me.
เราก็บอ
<laughs> Well, all right.
กว่ามีคน บ้าจะ
Let me tell you this. You don't exactly seem like you're playing with a full deck yourself, all right?
พยายามจะฆ่า เราเนี่ย
Are you kidding me?
Look, like I said, I've had several missing persons calls.
หาว่า เราบ้าอีก
And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved.
มีรายงานคนหายโทรหา ตำรวจคนนี้ครับ
All right. I'll tell you whatever you want.
ตำรวจก็สงสัยเราอยู่แล้ว ครับ
All right. Now that's more like it. Now, meet me in the garage. We'll talk.
ให้เราไป
Hey, wait.
เจอที่โรงรถ เฮ้ยเดี๋ยว
You gotta give me your gun.
สิครับขอปืนหน่อย
<laughs> You must.
ตำรวจบอก
Officer.
Deputy.
Right. Deputy. Now, do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life?
ว่าถ้าอยากจะเป็นฮีโร่ช่วยชีวิตผมขอปืนด้วยตำรวจให้ปืนเราไหม
A fucking pocket knife?
อ้าวให้มีดมาแทน
Take it. That's all you're gonna get. Now go.
ให้มีดเรามาอย่างเดียว
Garage. Now.
ไปเจอที่โรงรถ
What am I gonna do with a knife?
ก็ยังดี เอาหน้าอีธานลุงหนู โมโห ขอปืนได้มีดอ่ะก็ยังดีกว่ามือเปล่านี่ ลงรถลงทางนี้ใช่ไหม ทุบได้ไหม ได้อะไรได้ลูกกระสุนปืน เอาละ ก็ยังดี ตัดออก โอเค เปิดลงรถแล้วแหมนาฬิกาเราเท่นะครับ
Hey, we gotta get the fuck out of here.
Now first you need to not.
ไปต้องรีบออกไปจากที่นี่
Me? What about you?
ฮะฮะ
No, it's my job. Won't you do your job and tell me?
ฮะ
Answer my questions.
ฮะ
You're not gonna believe me if I told you.
Try me.
มัวแต่คุยอยู่ได้ เดี๋ยวก็มัวแต่คุยนั่นไงนะ อืม อือหือ กุญแจรถกุญแจรถ เรามีแต่มีด เรามีแต่มีดเรามีแต่มีดโอ้ ขึ้นรถทันไหมกุญแจรถเรามี สตาร์ทติดทันไหม สตาร์ททันไหมสตาร์ททันไหม เร่ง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  ไม่หนีแล้วเหรอนี่ ไม่หนีเหรอ รู้จักอีธานลุงหนูไหม เฮ้ย ทำไมอึดอย่างนี้ โอ้โห พูดไม่เพราะเลย สีมงเท่งไหม น่าจะเรียบร้อย มารู้จักอีธานลุงหนูซะแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า อือหือ อืม อืม อืม
Let's finish this, you and I.
อะไรนะอะไรอะไร อะไรเนี่ยจับพวงมาลัยเราอีก
I'm gonna take you for a ride. No, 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 no.
อือหื อคุณพ่อเนี่ย อืม อือหือ คุณพ่อนี่ สีม่วงเท่งจริงเหรอ ไม่ค่อยเชื่อ หรือว่าเรียบร้อยไปแล้ว มีปืนไหมครับคุณตำรวจ ฮ่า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  นั่นไงนั่นไง เฮ้ยเราเจอปืนแล้ว
Now look what you've done, motherfucker.
รู้จักอีธานลุงหนูไหม อืม เรียบร้อยไหมสีม่วงเท่งไหม สีม่วงเท่งไหม โอเค ไม่ค่อยน่าไว้ใจนะครับ แต่ไม่เป็นไร มีของไหม ก่อนที่เราจะไปต่อกลับมาดูหน่อย นั่นอะไรแวบๆโอเค ไปทางไหนต่อเนย ขึ้นทางนี้ละ ทำไมไม่ขึ้นนะขึ้นดีๆ ฮะ
Do I have your attention, boy? You're about to see something wonderful.
นั่นไง
Oh, fuck!
อะไรเนี่ย พยายามจะโชว์ให้เราดูเหรอว่า เป็นยังไงก็ทำอะไรก็ฟื้นกลับมาได้ คุณพ่อนี่ โหดอ่ะ โอ้ย ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ นี่คืออะไร สำรวจ โอเค ขาย ครับ ได้ รูปปั้นวัวแล้วนะครับ อะไร มี X อะไรตรงนั้น มีอะไรให้ ขยับ แวบๆเมื่อกี้ ตรงนี้ให้ทำอะไร ให้เลื่อน อ๋อ โอเค นี่น่าจะเป็น ทางกลับไปที่ เข้าบ้านนะครับ โอเค กระโดดลงไปเลย นี่เปิดไม่ได้แล้ว ไปต่อไปต่อ โครงรถ โอเค รักษาละ ไม่มีซอสมะเขือเทศที่หน้าจอละ เมนฮอลล์อยู่ทางไหน ต้องใช้ งัด โอเค มีอะไร เราจะได้ของอะไร ได้ชุดปฐมพยาบาล ครับ ไปทางไหนต่อตัดมาเลย โอเค พอลุงหนูเปิดแผนที่บ่อย เพื่อความไม่ประมาท เพื่อความไม่ประมาทครับพี่ เช็คแผนที่อยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผิดทางแล้ว พลาดพลั้งนะครับ อันนี้ลุงหนูเช็ค การควบคุมการบังคับ L1 L2 มีอะไรไหม ไม่มี เผื่อไว้ก่อน โอเค เรากำลังจะมาถึงห้องโถงใหญ่ละ เมนฮอลล์ โอเค น่าจะใช้ รูปปั้นวัว เปิดได้แล้ว โอเค ใช่แล้วครับ เมนฮอลล์ โอ้โห เพลงอย่างนี้ขึ้นมา ก็ มาที่ใหม่อีกละ ก็ประมาณนี้ก่อนดีกว่าครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ของเกม Resident Evil 7 Biohazard ครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามกันมาจนจบคลิปนี้ครับ และยังไงฝากติดตามคลิปอื่นๆของลุงหนู แล้วก็ตอนต่อไปของ เกม Resident Evil 7 Biohazard ครับ ฝากไลค์แชร์ Subscribe ช่อง YouTube ของลุงหนูด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ลุย บ๊ายบายครับ